Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I don't feel this.
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้จะพาไปดูงาน ลงเงา ปลาคราฟเต็มหลังนะครับ ไปดูกันในคลิปว่าจะเป็นยังไงครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไปดูกันครับผม ทดสอบดู <laughs> ลงเงาจะเก็บบ่ <laughs> แต่เบาๆก่อนเบาๆก่อน กำลังคันเลย
กำลัง
ว้าว คันเลย เก็บบ่
บอกครับ
ไง
เมื่อสู่เดินเสร็จ
สู่เดินเส้นหน่อยดิ
ตัวปลาคาร์ฟนี่เอาสีฟ้า รอบหนาวะตัวปลาคราฟ
แม่นแม่น
เอาฝ้าดำพอดีน้ำเงินดำพอดี
<laughs> จะได้เป็นสียัง
อยากได้น้ำเงินดำ
โอ้อยากได้เป็นน้ำเงินเดียวเนี่ย
ครับน้ำเงิน ดำ
แบ็คกราวด์ดำที่สิ
ดำด้วยช่วงกลางๆมันช่วง ก็สะโพกหน่อย
ลองส่งตัวอย่างมาเบิ่งเลย
ครับ
มันเป็นจังได บ่รู้ว่ะเทิงบ้านบ่เห็นมันเลย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
In my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it
รอบนี้ ได้เงานะครับ แต่ยังกลับมาได้เสร็จ <laughs> เหลือข้างใต้อีกนิดหน่อย ประมาณนี้ โอเค รอบนี้ก็รอบที่สอง ลงเงารอบที่สอง นี่ได้พัด ได้ background นิดหน่อย บนนิดหน่อยนะถือว่าเยอะ ว้าว โอเค รอบนี้ลูกค้าเจ็บตรงไหนครับรอบนี้ <laughs> ช่วงล่างนะครับรอบนี้ ข้างล่างเจ็บสุดแล้วโอเค แล้วเจอกันใหม่ครับรอบหน้า เรียบร้อย